ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ mini-series ต่อไปสำหรับช่วงนี้ขอ pause ก่อนนะสำหรับช่วงเทศกาล halloween สำหรับเดือนตุลาคมนี้ เราก็เลยต้องบอกก่อนว่า คืออยากด้วยมันเป็นเทศกาล halloween ใช่ปะแล้วเราก็เป็นคนที่เล่นเกมผีไม่ได้ เออ แต่ชอบดูนะ แต่ว่าเล่นไม่ได้จริงกลัว กลัวมากๆ แล้วก็ตกใจมาก ดังนั้น เกมเดียวที่จะเล่นได้ก็คือ The Sims ดังนั้นก็เลยจะเป็น mini-series ของตอนนี้เนาะที่เป็นของภาค Paranormal เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครแต่เดี๋ยวนะ ทำไมเริ่มเริ่มมา คือจริงๆเราซื้อบ้านแล้วก็เล่นน้องมานิดนึง จริงๆก็ยังไม่ได้เล่นอะแค่เข้ามาในบ้านเอง เออ ก็กลายเป็นว่านี่ น้องโดเรมี่ของเราก็คือแวะมาเยี่ยมเยียนเฉยอะเราก็เลยอะปล่อยน้องนั่งคุยกันไป แต่ว่าเดี๋ยวนะ เปลี่ยนชุดก่อนนะอีหนู อันนี้จะเป็น
Stevie Flina.
พระเอก ภาคนี้ของเรานะครับ
Show.
อ่ะ เปลี่ยนชุด
Oh.
อ่ะน้องโดเรมี่ <laughs> น้องโดเรมี่ถึงขนาดตกใจนะครับ ว่าโอ้โห หล่อเหลา หล่อเหลาอะไรเบอร์นี้ ใช่ไหมโดเรมี่ฮะ หน้าเธอดูตกใจมากเลย ใช่ไหม เขาดูหล่อมาก ใช่เลย อ่ะ เราจะดูนี่คือพระเอกของซีซั่นนี้ของเรา <laughs> อ่าพ่อหนุ่มรูปงามคนนี้นะครับ มีนามว่าโจ๊กเกอร์ อ่า โจ๊กเกอร์จะเป็น Ghost Hunter ของเราสำหรับภาคนี้ หล่อมาก อ่ะ
Simonis Arrow?
สวัสดีโดเรมี่
Yips. Kaloshos.
Ah.
อ่ะทำความรู้จักกันไปนะสอง
Pomere. Lenarga Mivi. Shui Bao.
สองพระนางจากสองซีรีส์ของเรา จะไปไหนกันจ๊ะ บ้านไม่ก็แคบเหลือเกิน <laughs> โดเรมีทำไมเธอเดินได้ไม่มีความ
Frinka, Brove Unza,
สวยงามในผู้หญิงเลย
Plus Wanu,
อ่า เราจะมาเริ่มต้นซีรีส์ Paranormal Ghost Hunter ของเรานะครับ
Steve, Sonza Brista, Quipimbo,
กับ
Plus Wangle, Stoon, Penka Fliff.
โจ๊กเกอร์คนนี้นะครับ เราจะยังไม่ให้เห็นหน้านะ เพราะว่าเอาจริงๆคือขี้เกียจแต่งหน้า
Obi
<laughs> เราก็จะให้เขาหน้าอย่างนี้ไปก่อนนะ
Waksa.
อืม
<laughs> Way.
อ่า เราจะไปที่อยู่ไหนนะ นี่นะครับ โต๊ะแท่นบูชายัญ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ว่าเซตบ้านนี้ให้เป็น อันนี้ภาค paranormal นะทุกคน เราก็ต้องมาเซตที่ดินของอายังไม่ได้เซต เราต้องมาเซตที่ดินของเราให้เป็นของ paranormal ก่อน ก็คือ อ่า อยู่ไหนนะ ให้เป็น เฮ้ย น่าจะอันนี้ อ๋อ นี่เซตแล้ว เป็นพื้นที่มือมารไม่เอา มือมารมันจะพังบ่อย อันนี้ไม่เอานะ เป็นพื้นที่หลอนเหรอ ใช้ได้เมื่อมี City Living ต้องคำสาป เอ่อ ให้มันไม่เห็นมีบ้านผีสิงเลย อ๋อ นี่ อยู่ตรงนี้ ที่อยู่อาศัยผีสิงนะทุกคน ต้องมาแก้ตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ โอ้โห แก้ปุ๊บบ้านไฟดับอีชิบหาย ทุกคน ต้อนรับแต่เทศกาล halloween เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะให้น้องมาทำการ ทำพิธีเรียนรู้มาครับโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์จะต้องเป็นมือปราบผี มือปราบมาร มือปราบอะไรก็ได้ ตอนนี้ แต่ช่วยเดินมาที่ห้องก่อน อ่ะ โจ๊กเกอร์กำลังเดินขึ้นมา เร็วๆ ไอ้หนุ่ม เดินไปไหนเนี่ย มาแล้วนะครับ โจ๊กเกอร์ของเรา อ่า โอเค ยังมีไฟอยู่ เรียกว่ามาถึงไฟดับ อ่ะ
Old Book Mirane.
อ่ะ ระหว่างนี้ทำพิธีไปนะครับ อุ้ยมีหน้าใครด้วยอะทุกคน
Cho.
หน้าใครวะ
Rifum.
โอ เอ็ม จี
Bura.
อ่ะ ทำพิธีไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีความสามารถใดๆ
Doksta.
เราก็ต้องทำพิธีศึกษาไปเรื่อยๆ
Balba.
โจ๊กเกอร์จะได้เป็น
Cho.
สุดยอดอะไรดี Ghost Hunter โอ้ ไฟ ไฟ ไม่เห็นไฟอีก
Balba.
ไฟ ไฟ เรามีไฟด้วยหรือ โอ้ มันคงไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหมภาคนี้ ไม่น่านะ
Creepum.
โอ้
Cho.
เสร็จยังอ่ะ
Creepum. Cho.
ตอนนี้เรากำลังทำพิธีไล่ผีอยู่นะ เหมือนเป็นการทำพิธีให้เหมือนแบบบ้านนี้มันสุขสงบไปได้อีกสักแบบหนึ่งอ่ะ
Balba.
เออ คือถ้าไม่ทำเลยมันจะแบบไม่ไฟดับก็จะมีนู่นมีนี่หรือมีตุ๊กตาต้องสาปโผล่ขึ้นมา
Bura. Creepum.
ดังนั้นเราก็ต้องคอยทำพิธีเนาะเพื่อให้สิ่งชั่วร้ายในบ้านของเราเนี่ยมันลดน้อยลง
Bura.
ไปเร็วโจ๊กเกอร์ เออ
Ha ha.
เรียบร้อยครับ
Spin
ได้รับทักษะการเป็นคนทรงแล้ว แล้วก็ทำพิธีสำเร็จ อ้าว น้องโดเรมี่ของเราได้ทิ้ง ทิ้งโจ๊กเกอร์ไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เรามีทักษะของคนทรงมาหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าเต็มที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ น้องน้องเป็นอะไร น้องปวดฉี่แล้วน้องก็หิว อืม ลงมาหาอะไรกิน ขนมที่น้องโดเรมี่ของเราเอามาให้นะครับ กินซะ ก็คือ <laughs> รสชาติห่วยแตก กินเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไป เราไม่กินแล้ว เออ อุ๊ย ยินดีต้อนรับ โอ้โห โชคชะตาหักมุมแบบโหดร้าย ชีวิตคุณจึงได้มาลงเอยในบ้านผีสิง คงจะเป็นฝีมือของจอมบงการสักกลุ่มที่มุ่งร้ายคอยควบคุมทุกการกระทำของคุณ มีเหตุผลดีๆที่คุณควรอยู่ที่นี่ต่อนะ แต่อาจจะต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสักหน่อย ฮึ แน่นอนโจ๊กเกอร์นายคือ Ghost Hunter ฉันรับมือกับเรื่องนี้ได้อยู่แล้ว สบาย คุณกล้าหาญใช้ได้เลย เป็นคนอื่นกลัวหัวหดไปแล้ว ใครบอกว่าไม่กลัวล่ะ กลัวสิ
<laughs>
มันจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาเนอะเออมันก็ไม่น่าจะมีนะ แอะแอะตกใจใคร โดเรมีนี่ <laughs> มาเดินอะไรตรงนั้นเฮ้ยแล้วทำไมแดงเถื่องอะนะ
Strange.
เราเราเอ้ยเราทำไมอ่ะเราทะเลาะกับโดเรมีเหรอไม่ได้นะนั่นนางเอกของฉันนะ
So. <laughs> Lepso. Flaswerb.
ทำอะไรอ่ะจ็อกเกอร์
Yibs. Yibs. <laughs>
เดี๋ยวเราดูซิ
Wilp, Kavina Renix, Chabgaway.
เหมือนน้องจะปวดฉี่นะให้น้องฉี่ก่อนดิเอาห้องน้ำอยู่ไหนวะ
<laughs>
การที่มันเป็นบ้านต้องคำสาปอ่ะมันจะต้องมีแบบตุ๊กตาผงตุ๊กตาผีโผล่ขึ้นมาเว้ยแล้วเราก็ต้องหาให้เจอแล้วก็ กำจัดน้องออกไป แต่บ้านแม่งก็ใครให้เลือกบ้านหลังนี้วะเนี่ยแม่งหาไม่เจอเลยเนี่ย ไม่น่านะน้องน่าจะยังไม่มา โอเคทุกคนงั้นเรามา ฝึกปรือ ฝึกปรือเวทมนต์ของเรากันต่อดีอ่ะ สื่อสารกับผู้ร่วงรับ มาเร็ว แล้วเดี๋ยวค่อยนอน
Wisu.
อุ้ยอุ้ยรูปข้างหลังมันเปลี่ยนได้ด้วยหรอเฮีย
Balba. Ripum. Darishi Fro.
ตกใจ โอ้ my god เฮ้ยหัวไปไหนอะ
Reshna Nahar.
เฮ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้ยสามรูปนี้นี่น่ากลัวอยู่นะ
Darishi Fro.
เฮ้ย โอ้ยดูดีทุกคน
Cho.
Dok.
อันนี้ก็หัวหายแล้วอันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
Cho.
Oh.
รูปคุณผู้ชายอะ ฉันจับตาดูคุณมาสักพักหนึ่งละฉันขอพูดเลยว่าฉันไม่ประทับใจอย่างน้อยครั้งหน้าคุณช่วยพยายาม หน่อยได้ไหม อย่างวะ โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยทุกคนพอไฟมืดแล้วแบบ พุบพับพุบพับอะไอ้ฮี เชี่ยขนาดแค่เดอะซิมแล้วเนี่ย ยังหลอนเลยอะอะไรภาพนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะ เฮ้ยน่ากลัว ออกหน่อยซูมออกก่อน เรามานี่กันต่อเดี๋ยว เรามาทำพิธีต่อดีกว่า เพื่อให้อุ้ย
Oh, Reshna no Dok Moena
เพื่อให้บ้านของเราสุขสงบนะจะได้
Ah.
Darishi.
ไม่มีผีมาป้วนเปี้ยน
Reshna no Darishi.
เออเอออุ้ยนี่ไงทุกคนเปลี่ยนแล้ว
Ripum. Cho.
อุ้ยตายห่า
Doksta.
<laughs> อันนั้นก็หัวหายนี่กลายเป็นแวมไพร์ส่วนนี้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เจอก็สามารถจัดพิธีสื่อวิญญาณกับซิมอื่นได้แล้วสื่อวิญญาณกับพิมพ์
Moena Neribu. Balba.
ฝันย่อมเป็นจริงได้ มีกรรมสำเร็จความสลบของวิญญาณได้แล้ว
Moishi Biba Fwabe.
โอเค
Ho.
อย่างนี้น้องทำอะไรได้อีกอะน้องเป็นคนส่ง พูดคุยกับตัวเอง
Ooh.
อุ้ยเพิ่งเห็นข้างหลังอะไรวะเนี่ย
Huh.
<laughs> น้องต้น น้องต้นดอกหน้าวัว
Oh.
สวัสดี
Weave day.
สัมผัสความผันผวนทางวิญญาณ
Wisu.
โจ๊กเกอร์ตรวจพบวิญญาณสิงสถิตที่มีความสุขสุดๆกลุ่มหนึ่ง
Ha ha.
คนเป็นกับคนตายอยู่ร่วมกันได้แบบกลมเกลียวเหล่าผีน้อยนั้นเป็นมิตร ไหนเหล่าผีน้อย เหล่าผีน้อยอยู่ไหนจ้า ต้องรอกลางคืนก่อนแม้เหล่าผีน้อยถึงจะเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> อีหยัง นี่คืออะไร กำจัดมือชวนสยอง แกอย่ามาโผล่ในบ้านของฉัน ออกไป โจ๊กเกอร์อยู่ไหนเนี่ยโหกว่าจะปีนบันไดลงมา เอาแวะล้างมืออีกพ่อคุณ อุ้ยตกใจ พ่อคุณมากำจัดอันนี้ก่อน เฮ้ยมานี่ดิ ทำไมไม่มาอย่าบอกนะออกมานอกบ้านไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยมาที่นี่ไม่ได้เหรอ โอ้ยติด ติด ติดโนม น่าจะนะเดา โนมจ๋าลบหน่อย มาได้ยัง อ่ะ มาได้แล้ว ชีวิต อ่ะ กำจัดน้องมืออันนี้ออกไป โอ้โห <laughs> ไอ้ลูกเตะพิฆาต เตะมือแตก มีอีกไหม มันจะไม่ดีนะ ถ้ามันจะมีอะไรแบบนี้อยู่รอบบ้านของเรานะคะทุกคน ไม่มี เอ๊ะ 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 อันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไร อะไรอ่ะ เพชรถูสัญลักษณ์ลึกลับ อ่ะ เข้าไป โทรคุยกับน้องโดเรมี่หน่อยดีกว่า เพิ่มสังคม
Naguna sh.
มีอีกวะเนี่ย
Toismo. Venip Kashao. Deroib.
อุ้ยมีแมงมุมแมงมุม
Leash de Borg. Yano Zorpo.
มีอีกไหมทุกคน ไม่น่ามีแล้วเนาะ
Snoop.
<laughs> หน้าโหนมแม่งก็ <sighs> ปวดใจ <sighs> แล้วดูบ้านสภาพบ้านที่แบบ คุณพระ ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ดังนั้นเรามา เรามาทำฟักทองกันดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะ แกะสลักฟักทอง อุ๊ย น่ารัก สีส้ม มา อุ้ย
<laughs> Zarzuya.
น่ารัก เปิดหัวฟักทองแล้วก็แกะสลัก อุ๊ย ได้แล้ว เราไปทำอะไรได้ เราเอามาตั้งไว้ได้ไหม ตั้งไว้ในห้อง อีโนมจะตามมาทำไมเนี่ย เกะกะ อุ้ย น้องหลับแล้ว เรามาทำพิธีกันอีกดีกว่า เพื่อ
Oh, rush, no, no, ha.
เพื่อเพิ่มพลังของน้อง
Cho, buena, dok.
Reshna to Moena Cho.
เราจะต้องมีขั้นของคนทรงให้เต็มก่อนมั้ง
Darish.
แล้วก็ต้องรอ
Sta.
รอจนกว่าจะเจอ นี่ทุกคน
Reshna Nahar.
เราต้องเจอคุณคนนี้ด้วยนะ เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ เออ เราถึงจะสามารถเป็นเหมือนทำภารกิจเพื่อไปช่วยเขา
Shishitwa.
แล้วเราก็จะกลายเป็นไอ้นี่ได้ เรียกว่าอะไรอะ Ghost Hunter แล้วกันนะ เออ ไปคอยทำภารกิจปราบผีให้บ้าน อุ้ย <laughs> โนม หน้าโนมไม่ไหวแล้วนะ หน้าโนมเหมือนจะเอาเคียวที่เธอถือมาปักหลัง อ่ะ โจ๊กเกอร์ง่วงแล้วอ่ะ อ๋อ ถ้าทำพิธีโจ๊กเกอร์จะเสียพลังงานไปนะครับ ต้องให้น้องนอน อุ๊ย มาแล้ว คุณผีกุยตรี กุยดีหรือกุยตรี กุยตรีป่ะ สวัสดี ฉันชื่อกุยตรี ดูเหมือนคุณจะต้องการความช่วยเหลือกับสถานการณ์บ้านผีสิงที่เผชิญอยู่ โชคดีนะที่ฉันเชี่ยวชาญเรื่องนี้พอดี ไม่ต้องกังวลไป ฉันมาดี เอิ่ม โอเค มาดีก็มาดี อุ้ยเฮีย <laughs> มาดีแต่มึงมาดีๆไม่ได้หรอ มึงมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวโจ๊กเกอร์นอนอยู่ เดี๋ยวนะ แล้วมึงมานอนอยู่บนเตียงเนี่ยนะ ถามจริง ลงได้ปะ อ่ะ เราอาจจะต้องตื่น คุณกรุยตีนางจะได้มาคุยดีๆกับเรา
<laughs> Wilco.
อ่ะ มาที่นี่ สวัสดีกรุยตรี
Quonset.
ไฮ
Barobi Serpino,
ตายเพราะอะไรเนี่ย
Chinops, Balafoib, Frispe Yif.
อ่ะ คุยอะไรได้บ้าง คุณเป็นใครครับ
Umbraza? Oh.
อืม
Choba Quimsba,
โอ้ ชื่อยาวชิบหาย อ่านไม่ออกด้วย
Bebas Boy.
เรียกฉันว่ากุยตรีก็ได้นะ ฉันค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติและยินดีให้ความช่วยเหลือทุกครั้ง
Huh?
ฉันไล่ล่าสิ่งลี้ลับมาทั้งตอนมีชีวิตและหลังความตาย ถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกฉันได้เลย จ้า
Boymek Faroob. <laughs> Shishali.
อันนี้ก็จะเหมือนคุยกับเขาไปได้เรื่อยๆอะเนาะเออ
Dirty Sloof. <laughs> Oh, Vula Epney.
เพิ่มความ
Inkafloof?
เพื่อความสนิทสนมก็คุยกับเขาไป
Umbraza? Enkafloof?
อืม
Ah.
นี่ไง ผู้แสวงหาสิ่งลี้ลับ ตอนที่มีชีวิตอยู่ฉันก็เคยเป็น
Uh-huh.
เพราะฉันสนใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน
Simba Kapul.
นอกจากนี้ยังมี องค์กรที่รับสมัครนักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติที่ผ่านการรับรองด้วยนะ
Panay Vinai. Swande Shwema.
หากคุณพิสูจน์ทักษะการเป็นคนทรงให้ฉันเห็นฉันอาจจะเป็นธุระช่วยรับรองคุณได้
Benarp Shelves. Derbna Treyu.
อ่า ก็คือเหมือนเราอ่ะต้อง
Gobi?
ต้องเป็นคนทรงนั่นแหละ
<laughs> No beam Flurba.
ให้เลเวลมันเพิ่ม เพิ่มขึ้น
Dirty Sloof.
เพื่อที่จะให้กุยตี
<laughs> Oh,
รับรองให้เรา
Vula Epney.
แล้วเราก็จะไปสมัคร
Zarb's Canoe.
งานเป็นผู้แบบนักสืบสวนเรื่องธรรมชาติอะไรก็ว่าไปได้นะครับ อืม ไอ้เหี้ยเห็น <laughs> เห็นอะไรแปลกๆนี่ก็หลอนไปหมดแล้วนะ <laughs> มาอีกแล้วเนี่ย มาจัดการน้องแล้วหาอะไรกินด้วย แกจะมาโผล่ในบ้านของน้องโจ๊กเกอร์ไม่ได้อะไรวะเนี่ย อุ้ยตกใจ อีกุยตีมเดินมาดีๆสิ
Uh-huh.
เฮ้ยไม่มีตู้เย็นน่ะ
Ah. Uh-huh.
เธอทำไมเธอไม่มีตู้เย็นถามจริง ไม่มีตู้เย็นจริงเหรอวะ เย็นอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย นี่ไงน้องผีน้อย อ่ะ มา ให้น้องหาข้าวกินก่อน ทำอาหารมื้อใหญ่ดีอ่ะ กินเนื้อแล้วกัน กินเนื้อ มาแล้ว มา อุ้ยเหี้ย กุยตีโกรธอะไร <laughs> อ๋ออีกุยตี ถูกกุยตียุแย่ ใจเย็นๆ จะมาช่วยหรือจะมาฆ่ากันเนี่ย ใจเย็นๆเด้อ ไอ้เหี้ยไฟไหม้ <laughs> เอ้า ไฟไหม้ปุ๊บ อีกุยตีหนีกูเลย เฮ้ย ว้าย
Go.
เอาเดี๋ยวกลัวอะไร โจ๊กเกอร์ใจเย็นๆ เอาอีกุยตีก็ใจเย็นๆ อุ้ย ผีใครอ่ะ เขาคือใคร โอ้โดมินิกไฟเลส นายคือใคร
Oh.
อุ้ย โอ้ย รูปปั้นตกใจ ไอเชี่ยตกใจไปหมดแล้วเนี่ย ฉันไม่มีโอกาสได้กินอะไรเลย เออ ไม่ได้ได้กิน ไม่ได้ไม่ได้กินเพราะอะไรนะ ไฟไหม้ ไม่ได้ผีหลอก ไม่ต้องกังวลนี่เลย กินเค้กชั้นนอกก้อนนี้สิ อะไรสักอย่าง
Meets.
โอ้โห holy shit ไหนเค้กอะไร เขาให้อะไรมา เฮ้ย เขาให้เค้กอะไรสักอย่างมา โอ้โอ้โอ้กินกิน ได้เค้ก อุ้ยเค้กน่ารัก ดูดีทุกคน ตะมุตะปิ โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆ จะดูเค้ก เค้กน่ารักมาก อ่ะอ่ะกินไปกินไป คุณกรุยตีโมโหอะไรวะ อ่ะ กดทุบแบบตื่นกลัว มาฉี่ก่อน
Kenny.
อาบน้ำด้วยเลย ไหนๆก็ไหนๆแหละ
Uh.
ไม่เป็นไร โจ๊กเกอร์ โอ้ย อะไรวะเนี่ย รู้ใหม่ไปเลย เราสร้างมาให้นายเป็นคนที่เข้มแข็งไม่ใช่หรอ
Ha.
เราไม่ได้สร้างมาให้นายเป็นคนที่ที่กลัวนะเว้ย ใช่ป้าอีกุยตี อีกุยตีนี่ก็หลอกอยู่ได้
Oh.
โอ๊ย อย่าแกล้งน้องได้ไหมน้องยิ่งกลัวๆอยู่
Zarb can.
อย่าไปกลัวมันโจ๊กเกอร์ อ่ะ คำสาปหายไปแล้ว เดี๋ยวนะทำความสะอาดก่อน แล้วทำไมถึงไฟไหม้อะขอลองทำอีกหนึ่งรอบนะทุกคน ทำไมถึงไฟไหม้ สรุป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเซฟก่อน <laughs> สรุปตาย จบและซีรีส์ปิดเลยไม่เล่นแล้ว อ่าเร็วเร็วเร็ว ขอกินข้าวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวขอลา อี พี นี้ก่อนละกัน รู้สึกวุ่นวายเหลือเกิน ทั้งผีทั้งอะไรวะเนี่ย เอารูปรูปนี้แม่งก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ย อีรูปหัวหายเนี่ย เอ้ยกุยตีอย่าเพิ่งชวนคุย เดี๋ยวไฟไหม้อีก ทำไม โอ๊ย ทำไมไหม้อีกแล้ววะ น้ำตาจะไหล อ่ะ ไม่ได้แดกสักที เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไม่ทำก็ได้วะ <laughs> น้องอาจจะไม่เหมาะสม เดี๋ยวเราสำรวจบ้านของเราก่อนนะครับว่า เอา ว่าบ้านของเรามีอะไรที่เป็นแบบแปลกๆที่เราต้องทำลายก่อน อันนี้ศพใครวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าศพคนคุณคนคุณ <laughs> เมื่อกี้ที่หัวโล้นๆน่ะเป็นวิญญาณออกมา มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเค บ้านชั้นล่างไม่มีเนาะ ไม่น่ามี เดี๋ยวเราดูชั้นบนก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า อะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เราควรจะต้องกำจัดทิ้ง บ้านแม่งก็รกเหลือเกิน ไม่น่ามี โอเคครับ งั้น เราเราทิ้งระยะมานานแล้ว เราควรมาทำพิธีก่อน เพื่อ เพื่อให้น้องมีบ้านที่สุขสงบเนาะ
Kalu.
มั่นใจอะไรอะ นักผจญเพลิง เออ แต่อย่างน้อยมันก็ยังดับไฟเนาะ
Doksta.
Moena.
อ่ะ เพื่อให้บ้านนี้นะครับ
Cho.
Doksta.
สุขสงบนะ ทาง
Replum.
น้องโจ๊กเกอร์จะทำพิธีไล่ผี ให้บ้านของเราสุขสงบ นี่เรายังไม่ได้คุยกับผีน้อยเลยอะ เห็นผีน้อยแวบๆ อันนี้อะไรอะ เฮ้ย ต้นมะนาว โอเค เราเป็นคนทรงระดับสามแล้ว มันน่าจะแค่ห้าปะ เฮ้ย เดี๋ยวสามารถอัญเชิญ อะไรอะ โครงกระดูกบนฮินดาออกมาได้ แล้วก็ปลุกผีได้ แต่ตอนนี้น้องง่วงใจจะขาด งั้นเดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนเราจะมาทำการอัญเชิญโบฮินดาแล้วก็ปลุกผีกัน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ น้องโจ๊กเกอร์ของเรา ที่ตอนนี้ก็ยังเป็นคนทรงแบบง่อยๆอยู่ เดี๋ยวน้องจะพัฒนาฝีมือและจะให้ทางคุณกรีตีเนี่ยรับรองน้อง แล้วก็จะได้เป็นผู้ที่ทำงานช่วยเหลือในแบบสืบสวนเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติได้นะครับ โอเค ถ้างั้นสำหรับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย